เปิ้ลขอเงินหน่อยดิ
เอ้า
เร็ว
เมื่อเช้าก็ให้ซันไปแล้วนะมันไม่มีแล้วล่ะ
เปิ้ล เมื่อเช้าก็ของเมื่อเช้าดิ ซันจะเอาตอนเนี้ยเอามา เร็ว
ก็ไม่มีแล้วว่า
อย่ามาโกหกนะซ่อนเงินไว้ไหนเอามาได้เลยอยู่ไหน
ไม่มีมันไม่ได้ซ่อนไม่มีจริงอะซัน
อยู่ไหนอยู่ตรงไหน ฮะอยู่ตรงไหน
คุณทำอะไรอ่ะ เขาบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาไม่มีเงินอ่ะ
แล้วนี่ใครเนี่ยฮะ แล้วจะบอกอะไรให้นะ นี่มันเป็นเรื่องของผัวเมียเว้ยคนข้างนอกอ่ะอย่าเสือก นะซ่อนเงินไว้ไหนเอามานี่ดิไหนอยู่ไหนฮะอยู่ไหน
เฮ้ย ซันมันบอกว่าไม่มีไงวันนี้ขายของไม่ค่อยดีด้วยไม่มีลูกค้าเลยซัน
เอามานี่ หยุดเลยนะหยุดเอานี่ เฮ้ย นี่ เปิ้ล นี่มันอะไรฮะ ไหนบอกว่าไม่มีเงินนะฮะ เป็นคนขี้โกหกตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ซันอันเนี้ยเอาไปไม่ได้นะมันเป็นเงินของลูกอะ
เฮ้ยปล่อย เงินของลูกแล้วไงอ่ะเดี๋ยวเปิ้ลขายของใหม่ก็ได้เงินแล้วป่ะ ส่วนเงินเนี้ยซันเนี่ย จะเอาไปเลี้ยงไอ้เจมส์เพราะวันเกิดมันเข้าใจป่ะ เคลียร์ไหม อย่าทำตัวน่าเบื่อได้ป่ะ
ซัน
คุณครับ ผมถามคุณหน่อยดิ คนนั้นน่ะ เขาเป็นแฟนคุณจริงเหรอ
ใช่ค่ะ คือ เมื่อก่อนอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นคนอย่างนี้หรอกนะคะ แต่พอเขาคบกับเพื่อนกลุ่มเนี้ย เขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะค่ะ ชอบเอาเงินไปซื้อเหล้าให้เพื่อนกินแล้วก็พาเพื่อนไปกินข้าว อย่างเงินเมื่อกี้ ฉันก็อุตส่าห์เก็บไว้เป็นค่านมกับค่าแพมเพิร์สลูกด้วยอะ
คุณพอจะรู้ไหม ว่าเขาอ่ะ ชอบไปกินเหล้าร้านไหนกับเพื่อนๆเขา
อ๋อ ร้านแถวหัวมุมนั้นนะคะ แต่คุณถามทำไมล่ะคะ
ผมอ่ะ จะช่วยคุณ
ช่วยฉันเหรอคะ ช่วยยังไงอะคะ
ผมมีวิธีของผมอยู่ นี่ ขนมของคุณเนี่ย ผมขอเหมาหมดเลยนะ
ฮะ เหมาหมดนี่เลยเหรอคะ
อืม นี่ เงินรับไปสิ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวคุณรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันใส่ถุงให้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณซัน วันนี้รับอะไรดีคะ
สวัสดีครับน้องหยก วันนี้วันเกิดเพื่อนพี่อ่ะถ้างั้น พี่ขอแบบชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะพวกเครื่องดื่มเนี่ยเอามาเต็มที่เลยนะแล้วพวกกับแกล้มอ่ะพี่ขอแบบว่า special เลยนะโอเคไหม
ได้เลยค่ะคุณซัน เดี๋ยวหยกจัดให้แบบ so special เลยนะคะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะ เดี๋ยวรออาหารสักครู่นะคะ
ได้ครับ ถึงไหนกันแล้ววะ นี่มึงอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่กูถามจริง มึงมีปัญหาอะไรกูปะ
นี่ คุณมาเลี้ยงข้าวเพื่อนคุณอีกแล้วเหรอ
เออใช่ ทำไม
ผมอยากลองเล่นพนันอย่างคุณน่ะ
พนัน พนันอะไรวะ
อยากลองเล่นไหมล่ะ
ลองว่ามา
ง่ายๆเลย ผมเนี่ยอยากให้คุณลองยืมเงินเพื่อนรักคุณสัก100,000ดูสิ ถ้าเกิดเพื่อนรักคุณเนี่ยให้เงินคุณ100,000 บาทตามที่คุณขอ ผมจะยอมเลี้ยงข้าวคุณทั้งหมดเลยคุณสั่งอะไรมาเนี่ยคุณสั่งได้เลยผมจัดให้เลย
ผิดนะ แค่นี้นะเฮ้ย สบายมาก นี่กูจะบอกเลยนะ มึงเนี่ยดูถูกความสัมพันธ์ของกูกับเพื่อนกูมากเลยนะเพื่อนกูเนี่ยเงินแค่นี้จิ๊บจิ๊บตายแทนกูยังได้เลยแค่100,000นะ พวกกระจอกเลย
โอเค งั้นคุณเนี่ยตอบรับข้อเสนอผมนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยนั่งดูอยู่ห่างนะครับมาดูซิว่าเพื่อนรักของคุณเนี่ย จะให้เงินตามที่คุณขอไหม หรือว่า เขาคบคุณเพราะว่าคุณมีเงินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ
ได้ กูเนี่ย ตอบรับข้อเสนอ แต่ มึงแน่ใจนะ ว่ามึงเนี่ย มีเงินพอที่จะจ่ายฮะกูสั่งเต็มที่เลยนะ
จัดเต็มมาเลย โชคดี
ทำไมวันนี้มันโคตรโชคดีเลยวะ อยู่ๆก็มีใครไม่รู้มาเลี้ยงข้าวกูซะงั้น ก็ดีถ้างั้นเนี่ยก็เหลือเงิน เอาไว้กินต่อ เฮ้ย กูจับตามองมึงเว้ย อย่าไปไหนอ่ะ
ได้เลยนั่งรอถึงเช้าก็ได้
เอาโชว์ สุขสันต์วันเกิดไอเจมน้องรักของพี่
ขอบคุณมากครับพี่
ให้พวกมึง สั่งให้เต็มที่นะ มือเนี้ยเดี๋ยวป๋าจ่ายเอง
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดมากเลยค่ะป๋า นี่ป๋าถูกรางวัลมาหรือไงคะ
กูจะบอกความลับให้นะ กูจิกตังค์เมียกูได้
มึงนี่ก็พูดเล่นไปเรื่อยนะเราเนี่ย
เนียนนะแก
กูเนี่ยอดข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะเว้ยเดี๋ยวมื้อเนี้ยกูจะกินให้อิ่มอีก 2-3 วันเลย
เออมึงกินให้เต็มที่เลยนะไอ้เทนนี่ดูมึงซุบๆมาช่วงเนี้ยเต็มที่ กินเลย
อุ้ยน่ากินหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย เจ้าของงานเปิดก่อนดิ
เชิญครับเชิญครับอย่าเพิ่งตีกัน
ไม่ได้เลยนะ
อะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวมึงมีเค้กอย่างนี้นะไอ้เจมส์
โคตรอิ่มเลยว่ะพี่กินต่อไม่ไหวแล้ว
อิ่มเหรอดีกินต่อเอง
จานนี้เนี่ยกินไม่ได้นะฉันจองฉันก็เก็บกลับบ้านไปกิน
นี่ อิ่มหมดแล้วใช่ปะ เออ พอดีว่า กูมีเรื่องให้พวกมึงสามคนช่วยหน่อย
เรื่องอะไรวะพี่ พี่ไปต่อยกับใคร ให้ผมช่วยปะ
นี่เจมส์มึงใจเย็นก่อนกูไม่ได้ไปต่อยกับใคร คือ เอาตรงๆเลยนะ พอดีว่า แม่ของกูอะ เข้าโรงพยาบาลนะ และทีเนี้ยแม่ของกูต้องผ่าตัดด่วน ก็คือ ต้องใช้เงินก้อนอะแต่แม่กูไม่มีประกันอะ กูก็เลยอยากจะยืมเงินพวกมึงสักหน่อยอะ
แล้ว ไอ้เงินที่ต้องใช้รักษาแม่นี่เท่าไหร่
มีเยอะหรอก100,000
100,000
100,000นี่ ทำไมมึงสามคนต้องตกใจด้วยวะเฮ้ย แต่ นี่ไอ้เจมส์มึงเป็นน้องรักกูนะ ส่วนพวกมึงสองคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักกูกูว่าไอ้เงิน100,000เนี่ย มันไม่ได้เยอะเลยนะ พวกมึงช่วยกูสักคนละ30,000กว่าๆพอได้ไหม เอาเฮ้ย เงียบไหมอ่ะ นี่ไอ้เจมส์
ครับ
มึงจำได้ไหม ตอนที่มึงจีบกับน้องฟาร์มใหม่ๆอ่ะ มึงไม่มีตังค์ น้องเขาอยากได้โทรศัพท์อยากได้ดอกไม้มึงเอาจากใครนะ จากกูไงครับ ส่วนมึงไอ้เทน ตอนที่มึงทะเลาะกับแม่มึงไม่มีที่อยู่เป็นเดือนเนี่ย มึงไปอยู่กับใครวะ จำได้ไหมอยู่กับกูไง กูเนี่ยต้องจ่ายทั้งค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวให้กับมึงทุกอย่างเลย ส่วนมึงเม็ดนุ่น ตอนที่มึงคบกับน้องโฟกอะ น้องโฟกก็บอกว่าไง เขาชอบคนสวยๆมึงก็เลยมาขอยืมเงินจากกูไปทำหน้าตั้งหลายหมื่น จำได้ไหม นี่เงินแค่นี้เอง ช่วยไม่ได้เหรอวะ หึ เอ้า ทำมึงคือไงเจมส์ ฮะ
ฮัลโหลจ้ะ อ๋อ อ๋อได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวพี่รีบกลับแล้วจ้ะ โอเคจ้ะโอเคจ้ะ
หมายความว่า
พี่ซัน
ฮะ
พอดีแฟนผมโทรมาแล้วเขาบอกว่ามีธุระด่วนอ่ะผมเลยต้องรีบกลับก่อนยังไงผมขอบคุณพี่มากนะที่เลี้ยงวันเกิดผมอะนะผมรักพี่นะพี่นะ
เฮ้ยไอ้เจมส์มึงจะไปไหนอะไอ้เจมส์
ผมมีธุระพี่
เฮ้ยเจมส์ไอ้เจมส์ ธุระอะไรของมึงวะ
โอ๊ยตายแล้วนี่มัน6 โมงเย็นแล้วอะซันงั้นเดี๋ยวเมนุ่นขอตัวไปรับลูกกันนะพอดีว่าลูกรอนานแล้วค่ะขอบใจนะแก
เอ้ย
ไม่โทรศัพท์เหรอ ลืมโทรศัพท์
ไอ้เดี๋ยวก่อนนะ นี่ยังไม่6 โมงเลยนี่หว่า เดี๋ยวก่อน เมนุ่นมึงยังไม่มีลูกมึงไม่มีลูกตอนไหนวะเฮ้ยอะไรกันวะ นี่ไง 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 ไอ้เจนมึงนี่คือเพื่อนรักของกู มึงจะให้กูยืมใช่ปะใช่ปะ30,000ได้ไหม40,000ก็ได้50,000ก็ได้เจน เฮ้ย เพื่อน
โทษทีว่ะพอดีช่วงนี้กูช็อตอะ เอ้ยน้อง ข้าวที่สั่งใส่กล่องไว้ได้ยังเมียพี่รอกินข้าวอยู่
ได้แล้วค่ะ
ฮัลโหลที่รักอ๋อนี่กำลังเอาข้าวให้กินแล้ว
ไอ้เทน เฮ้ย อะไรวะ แบบนี้ได้ไงวะ
เฮ้ย เสียใจจังเลย วันเนี้ย ไม่ได้จ่ายค่าข้าวเลยอะ เป็นไงล่ะ เพื่อนรักนักรักหนาของคุณเนี่ยหายหัวไปไหนกันหมดแล้ว นี่คุณ ผมเนี่ย สงสารคุณจังเลยนะครับที่มีเพื่อนแบบเนี้ย
ทำไมฮะ มึงจะเยาะเย้ยกูหรือไงฮะ
นี่ ผมจะรบกวนคุณอีกหนึ่งเรื่อง คุณลอง โทรไปหาแฟนคุณดูสิแล้วบอกว่า แม่คุณป่วยเข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงินด่วน
ทำไมกูต้องทำแบบนั้นด้วยฮะ
ลองทำดู โทรดิ
เออ
หาดีๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ฮัลโหลเปิ้ล คืองี้นะเปิ้ล พอดีว่า พ่อของซันเขาโทรมา บอกว่า แม่เข้าโรงพยาบาลน่ะ ต้องใช้เงินด่วนน่ะ ใช่ เปิ้ล พอจะช่วยฉันได้ไหม อ๋อ คือตอนนี้ซันอยู่ที่ร้านน่ะ ใช่ร้านเดิมอ่ะ โอเคเปิ้ล
ซัน
เปิ้ล
แม่ซันเป็นไงบ้างอะ นี่เงินนะซันรีบเอาไปให้แม่นะ มันอาจจะไม่พออะ ถ้ายังไง เปิ้ลว่า เราเอาบ้านของเราที่เราอยู่อะไปจำนองดีป่ะจะได้เอาเงินมารักษาแม่ไงซัน
เปิ้ล แต่บ้านหลังนั้นน่ะมันเป็นของเปิ้ลนะ
แต่ตอนเนี้ยชีวิตแม่ซันสำคัญกว่านะ ไปเถอะซันรีบไปเดี๋ยวจะไม่ทันการ
เปิ้ลเดี๋ยวก่อนเปิ้ลเปิ้ลเดี๋ยวก่อนเปิ้ล คือ เปิ้ล คือซันขอโทษนะ คือตลอดเวลาที่ผ่านมา ซันผิดเองอะ ซันมันแย่เองอะ ที่ซันไปคบเพื่อนแบบนั้นอะ จนไม่ได้ ดูแลเปิ้ลเลยอะ แต่ต่อจากเนี้ย ซันสัญญานะ ว่าซันอะจะหางานทำ จะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย แล้วก็ จะดูแลเปิ้ล กับลูกนะ
ซัน
ทีเนี้ย คุณรู้หรือยัง ว่าใครที่รักคุณจริง หรือว่าใคร ที่รักคุณด้วยเงิน นี่ คุณน่ะควรจะดูแลผู้หญิงคนเนี้ยให้ดีที่สุดนะ
คุณ ผมต้องขอบคุณคุณด้วยนะ ที่เตือนสติผมอะ เปิ้ล ต่อไปเนี้ย ซันสัญญานะ ว่าซันน่ะ จะดูแลเปิ้ล และขอบคุณเปิ้ลมากเลยนะ ที่ให้โอกาสซันน่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ